บริษัทอคูณ3ก่อนครับ
ครับผมเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
อคูณ 3
ครับผม
สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ครับ
อคูณสามนี่ก็เป็นอคูณสามนี่ก็เป็นศิษย์เก่าเรา
อคูณ3อคูณ3 ได้ข่าวว่าเป็นรุ่นพี่ครับผมสวัสดีครับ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 
ครับผมรุ่น 36 ครับ
แนะนำตัวเลยครับพี่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอเคครับผม ครับพวกเราบริษัทอคูณสามนะครับก็บริษัทเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านงานเคมีภัณฑ์นะครับ ก็ในเคมีภัณฑ์ตรงนี้เราก็จะมีทางส่วนของงานกันซึม งานฉาบปิดรอยแตกร้าวนะครับรอยต่อ precast แล้วก็พวกงานเตกต่องนะครับตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ก็หลักๆของเราเนี่ยก็คือแก้ปัญหาให้ลูกค้าแบบตรงจุดนะฮะ แล้วก็ครบถ้วนนะครับ ของเราเนี่ยมีงานรับประกันให้ด้วยในงานติดตั้ง 2 ปี
ลูกค้าบริษัทนี้จะเป็นลูกค้าประเภท ทำบ้านโมเดิร์น
ครับ
รั่วร้อนร้าวเราไปหมด
ใช่ครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งบ้านโมเดิร์นแล้วก็มีพวก developer ใหญ่ๆครับที่จะมีปัญหาแบบ
เนาะน่าจะเป็นปัญหาเรื่องแก้ปัญหาเรื่องของการรั่วซึมใช่ไหมเฮียเนาะการรั่วซึมอันนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนแบบทำให้ดูว่า
ใช่ครับ
solution มันมีอะไรบ้างในประกอบออกมาเนาะ
ใช่ครับใช่
ผมว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นแนวทางที่ถูกอ่ะเพราะคนไม่ค่อยนิยมซื้ออาคารใหม่งานปรับปรุงและงาน renovate กำลังเป็นเทรนด์มาเพราะมูลค่าที่ดินที่สูงขึ้นและค่าการก่อสร้างที่มันสูงขึ้นถ้าเลือก renovate ได้เขาจะเริ่มมางาน renovate ครับผมขอบคุณมากที่สนับสนุนงานนะครับพี่ขอบคุณมากครับมีอะไร
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เพิ่มเติมไหมพี่ ครับผมอ๋อคูณ3นะครับใครจะมาดูเรื่องเทคนิคการซ่อมบำรุงไม่ว่าจะเป็นงานพื้นงานผนังนะฮะอันนี้จะเป็นแอดฟันติกเนาะ
ไม่
ใช่ไหมโอเค
เป็นอะไรอ่ะคล้ายคล้ายๆกวดล้าง มัน
อันนี้อะไรพี่อ่ะ
มาต่อย
นี่เรียกว่า Flexi-Sand นะครับเป็นหินกรวดย้อมสี polyaspartic นะครับเป็นสีชนิดที่แบบคงทนมากครับแต่ตัวนี้กำลัง ใช้กับ playground ของหมู่บ้านต่างๆครับ
ทำสนามเด็กเล่นอะไรเงี้ยเป็น
น้ำเด็ก
pattern เป็นสีเป็นลาย ปลาฉลาม
อ๋อพอดีมันเป็นหินกรวดอาจจะไม่ลดแรงกระแทกแต่ว่ามันจะปกปิดรอยร้าวได้ดี <laughs> แต่ว่ามันจะขยะมันให้ตัวได้
หมายถึงว่ามันไม่ซุดมันไม่ร้าวมันไม่ร้าวครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ